รู้ว่าอ๋อเราดันไม่สนิทเอง
สมุทัยสัจจัง ตัวนี้เป็นเพทสุทธะของสัจจะ สมุทัยสัจจัง ถามด้วยสังให้ตังอสังให้ตัง องค์ธรรมคือโลภะเจตสิก โลภะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์เป็นธรรมายธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ได้ขันธ์สี่ ก็คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ด โอสิบมนาหนึ่ง ธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ด ก็คือโอสิบวินเจ็ด อันนี้เป็น เพทะเอกมูลทิ ของอินทรีย์ ซึ่งอยู่ในเอกมูล อิตถินทรีย์เป็นมูระ ชีวิตินทรีย์เป็นมูรี ภาษาบาลีก็คือ อิตถินทริยัญจะ ชีวิตินทริยัญจะ ถามด้วย สังหหิตานิ อสังหิตานิ อิตถินทรีย์องค์ธรรมได้แก่อิตถีภาวะ ชีวิตินทรีย์ได้แก่ชีวิตรูปกับชีวิตินทรีย์เจตสิก เอามารวมกัน อิตถีภาวะกับชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ได้ขันธ์สอง ทั้งอิตถีภาวะชีวิตรูปก็เป็นสุขุมรูปเป็นธรรมายนะ ชีวิตินทรีย์ก็เป็นธรรมายนะ ทั้งสามนะ องค์ธรรมเป็นธรรมายนะอย่างเดียว แล้วก็เป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ ได้ละสองไม่ได้สามคือเวสัญญิน อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบมนาหนึ่ง ธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดก็คือโอสิบวินเจ็ด ต่อไป อันนี้ก็คือเพทะเอกมูลที่ของอินทรีย์เหมือนกัน เอกมูล ชีวิตินทรีย์มูระ มนินทรีย์มูรี ชีวิตินทรีย์ ชีวิตินทรียัญจะ มนินทรียัญจะ ถามด้วยสังหิตานิ อสังหิตานิเหมือนกัน ชีวิตรูป ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นองค์ธรรม มนินทรีย์องค์ธรรมได้แก่จิตแปดเก้า เอามารวมกัน นับสงเคราะห์ได้ขันธ์สาม ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์ได้ขันธ์สาม
วิญญาณขันธ์
อายตนะได้สอง จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะ ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เป็นธรรมายตนะ ธาตุได้แปด จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด ชีวิตินทรีย์ ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ สองก็คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ที่หายไป ได้ละสอง อายตนะได้ละสองไม่ได้โอสิบ ธาตุได้ละแปดไม่ได้ก็โอสิบ ต่อไปตัวนี้เป็นไม่มีเพทะ ไม่มีเพทะสุทธะแล้วสำหรับ ปฏิจจ์ มีแต่นิเทศ สังขารนิเทศ ภาษาบาลีก็คืออวิชชาปัจจยาสังขารา ถามด้วยสังสังคหิตา อสังหิตา องค์ธรรมคือเจตนาเจตสิกที่ในอกุศลจิตสิบสอง โลกิยกุศลจิตสิบเจ็ด ไอ้ที่ในเราก็ไม่ได้มาคิดเป็นขันธ์ในธาตุ เอาแต่ตัวเจตนาเจตสิกตัวเดียว เจตนาเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ เป็นธรรมายตนะธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่ก็คือรูปเวสัญวิน อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบมนาหนึ่ง ธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดก็คือโอสิบวินเจ็ด ต่อไปทุกขสัจจะมูละ นิโรธสัจจะมูลี เป็นเอทะเอกมูลาธิของสัจจะ ซึ่งอยู่ในเอกมูล ทุกขสัจจะเป็นมูละ นิโรธสัจจะเป็นมูลี ภาษาบาลีก็คือ เอ่อ ถามด้วยสังเหตานิ อสังเหตานิ ทุกขสัจจะองค์ธรรมได้แก่โลกยจิตแปดสิบเอ็ด เจตสิกห้าสิบเอ็ด เว้นโลภะรูปยี่สิบแปด นิโรธสัจจะองค์ธรรมได้แก่นิพพาน และเอามานับสงเคราะห์ได้ นิพพานเป็นอสังขตังฐานโตทเปตวา จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้า อายตนะรูปมาจิตมาก็ครบสิบสอง ธาตุรูปมารูปยี่สิบแปดมาโอสิบธรรมหนึ่ง โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดก็เป็นวิญญาณธาตุเจ็ดครบสิบแปด นับสงเคราะห์ไม่ได้ก็นักเกณฑ์นักเกณฑ์นักกา ต่อไปกายินทรีย์มูระมนินทรีย์มูรี เป็นเอกมูล เป็นเตทะเอกมูลาธิของอินทรีย์ เป็นเอกมูล สาวลีคือกายินทรียัญจะมนินทรียัญจะ ตามด้วยสังไหตานิ อสังไหตานิ กายินทรีย์คือกายประสาท มนินทรีย์คือจิตแปดเก้า เอามารวมกันแล้วนับสงเคราะห์ กายประสาทเป็นรูปขันธ์ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์ได้ขันธ์สอง อายตนะได้สอง กายประสาทเป็นกายายตนะ จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะ ธาตุได้แปด กายประสาทเป็นกายธาตุ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สามคือเวทนา สัญญา สังขาร อายตนะธาตุและ อายตนะสิบใช่ แต่ต้องเป็นโอเก้าธรรมหนึ่ง ธาตุก็เลขสิบ แต่เป็นโอเก้าธรรมหนึ่งเว้นกายายตนะ กายธาตุผิดตรงนี้
ผิด
ต่อไป
ใครอย่างเนี้ย
ภาวีสตินทริยานิ หมายถึงอินทรีย์ยี่สิบสอง อินทรีย์ยี่สิบสอง รวมเลย
อ๋อให้ส่งไปแก้
ที่ที่อาจารย์บอกว่าให้จำอินทรีย์ยี่สิบสองให้จำตรงอสัง
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
หนึ่ง แล้วหัวเราะสองครั้ง หนึ่งห้าห้า
หนึ่งหัวเราะสองครั้ง
หัวเราะให้ถูกนะ
หนึ่งห้าห้า
หัวเราะผิดก็ผิด
หนึ่งห้าห้า ยี่สิบสอง
หนึ่งสัญญาขันธ์ อายตนะไม่ได้ก็คือรูปาจนถึงโผฏฐัพพายตนะธาตุ
รูปธาตุ
ไม่ได้คือรูปธาตุจนถึงโผฏฐัพพธาตุเพราะฉะนั้นได้ขันธ์สี่อินทรีย์ไม่มีสัญญาขันธ์ ก็ได้รูปเวสังวิน อายตนะข้างล่างได้ห้าข้างบน
เจ็ด
ได้เจ็ดตั้งแต่จักขายนะจนถึงกายายตนะห้าและมนาธรรมาหกเจ็ดพอดี ธาตุ จักขุธาตุตกสระอุใช่ไหมถ้าไม่ใส่
กายธาตุ
จนถึงกายธาตุ
กายธาตุก็ไม่มีสระอุ
ก็ได้ห้าแล้วแล้วก็วิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่งก็ได้สิบสาม ต่อไป สังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณในปฏิจจวิญญาณนิเทศองค์นำได้แก่จิตแปดเก้า
เก้า
จิตแปดเก้านับสงเคราะห์ได้วิญญาณขันธ์หนึ่งได้มนายตนะหนึ่งได้วิญญาณธาตุเจ็ด นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่ก็คือรูปเวสังสัง อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบธรรมหนึ่งธาตุได้ละเจ็ดไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบธรรมหนึ่ง ต่อไปนิโรธสัจจะมูระมัคคสัจจะมูรีเป็นเททะเอกมูลทิของ สัจจะนิเทศนะ โดยมีนิโรธสัจจะมูระมัคคสัจจะมูรี นิโรธสัจจะองค์นำได้แก่นิพพานมัคคสัจจะองค์นำได้แก่องค์มรรคแปดที่ในมรรคจิตสี่ ที่ในเราก็ไม่ได้เอามาคิดเป็นขันธ์นายธาตุอะไรนะ คิดแต่องค์มรรคแปดกับนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา องค์มรรคแปดเป็นสังขารขันธ์ ทั้งนิพพานทั้งองค์นั้นองค์มรรคแปดเป็นธรรมายนะเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่ก็คือ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดก็คือโอสิบ วินเจ็ด ต่อไปมนินทรีย์มูระ อุเบกขินทรีย์เป็นมูรีเป็นเททะเอกมูลาธิของอินทรียนิเทศ อยู่ในส่วนของเอกมูล ภาษาบาลีก็คือมนินทรียจัตมนินทรียัญจะ อุเบกขินทรียัญจะ ริญญัน ถามด้วยสังหิตานิอสังหิตานิมนินทรีย์นำได้แก่จิตแปดเก้า อุเบกขินทรีย์ได้แก่เวทนาเจตสิกและเอามารวมกันนับสงเคราะห์นะ เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์และขันธ์สอง อายตนะจิตแปดเก้าเป็นมนายตนะเวทนาเจตสิกเป็นธรรมายตนะ และอายตนะสองธาตุได้แปดจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดเวทนาเจตสิกเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สามคือรูป สัญญาสังขาร โอสิบไม่ได้โอฬารธาตุสิบ ต่อไป อวิชชา เป็นปฏิจจ์ตัวแรกเลยองค์ธรรมคือโมหะเจตสิก โมหะเจตสิกที่ในอสรจิตสิบสองก็เอาโมหะเจตสิก มานับสงเคราะห์อวิชชาก็สังหิตาสังหิตานะ อวิชชาโมหะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์เป็นธรรมะธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่ก็คือ รูปเวสันวินอายนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดก็คือโอสิบวินเจ็ด ต่อไปผัสสะ เลขปฏิจจ์ ก็สลายตนะ อ่า อันนี้อะไรอะ สลายตนะ ปัจจยาผัสโส สังหิโตอสังหิโตนะผัสสะเจตสิกมาจำแนกผัสสะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์เป็นธรรมะธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่ก็คือรูปเวสันวินอันนี้ต้องถ้าจะเป็นอันนี้จะนอนหนูหรือนอนเนน ต้องเป็นนอนเนนวิญญาณต้องเป็นนอนเนน อายตนะ ไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดโอสิบวินเจ็ด ต่อไป บทบทคือนามรูปะ นามรูปนิเทศ ภาษาบาลีก็คือ วิญญาณปัจจยานามรูปังปังปังตัวนี้ต้อง เป็นนิคหิตต้องไม่ไม่ต้องไม่ตัน ต้องไม่ตันต้องกลม นามคือเจตสิกห้าสองรูปคือรูปที่แปด รูปที่แปดเป็นรูปขันธ์เจตสิกได้อีกขันธ์สามก็คือเวทนาสัญญาสังขารรวมแล้วเป็นสี่ขันธ์ อายตนะ ได้สิบเอ็ด โอโอฬาริกรูปสิบสองเป็นโอฬาริกายตนะสิบ เจตสิกภาพสองสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะธาตุได้เท่ากันโอสิบธรรมหนึ่ง นับสงเคราะห์ไม่ได้ก็วิญญาณขันธ์หนึ่งมนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ด อันนี้ อันนี้จะเขียนองค์ธรรมแบบนี้ไม่ต้องเขียนนะเพราะองค์ธรรมตรงนี้ผิดใช่ไหม ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนองค์ธรรม ไม่ต้องเขียนองค์ธรรม
องค์ธรรมของสัจจะสี่ทั้งหมดอาจารย์
ให้เขียนสัจจะสี่ไปเลย สัจจะสี่เราก็รู้ว่าอะไร ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค สัจจะสี่
อาจารย์เจสิกห้าสองมันไม่ผิด
ไม่ผิดแต่ว่า
เพราะมันเอาโลภะบวกเข้าไปแล้ว
แต่ว่า
แต่แต่มันไม่ทำให้ว่าจิตมันได้แปดสิบเอ็ดมันหายไปแปดที่มันมี
องค์ธรรมใช่มันไม่มีไม่มีองค์ธรรมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียนองค์ธรรมเลยตรงนี้
อาจารย์ถ้าเขียนแบบนี้ผิดเหรอคะ
เราต้อง เราก็ต้อง
อันนี้เขียนแล้วผิดไหมคะอาจารย์ แต่เวลาคิดมันก็ต้องเอาตรงนี้มาคิด
คิดเราก็ต้องดูไปทีละตัว ต้องดูทีละตัวไม่ต้องมาก
อ๋อ
ดูทีละตัว
อ๋อดูทีละสัจจะใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ยังไงเขาก็ต้องหมดอยู่แล้วยกเว้นแต่นี้ตัวเดียวที่ไม่หมด ตั้งมาตั้งแต่ขันธ์ขันธ์อเปทะของขันธ์ แต่ไม่มีดอกจันขันธ์ ตั้งแต่ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดปัญจขันธาเนี่ย ไม่มีดอกจัน
สีแดง
พอมาอายตนะ ธาตุสัจจะเนี่ยได้เท่ากันสำหรับอเปทะนะมีดอกจันขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดมีนิพพาน มีอินทรีย์นี่แหละที่ไม่เต็ม ก็มีนิพพานเป็นอสังขตังสันตโตตเปตวาขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดนับสงเคราะห์ไม่ได้ก็นันเกณฑ์นันเกณฑ์นันกา ต่อไปอะไร ชีวิตตินทรยังตรงนี้จุดนะ พอทหารจุด เป็นชีวิตองค์นำคือชีวิตรูปกับชีวิตอินทรีย์เจตสิก ยังก็ไม่จุดกบต้องเป็น นี่ก็หิตต้องไม่ตัน ข้างล่างต้องตันห้ามกวง ข้างบนต้องกวงห้ามตัน
เจาะรูด้วยเจาะรูไอ้นี่ยัง ยอยักษ์ยอยักษ์
เอามานับสงเคราะห์ ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ชีวิตอินทรีย์เป็นสังขารขันธ์ อชีวิตรูปชีวิตอินทรีย์เจตสิกเป็นธรรมายนามธาตุ ทำไมเขียนบ้างบางไม่เห็นยาวหน่อยก็ได้เอาสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สามก็คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณญาณตอนนี้ก็ผิดอีกแล้ว ต้องเป็นนอนเนน
คนเขียนนอนหนูเยอะ เอ๊ะเขาเขียนนอนเนนป่ะอาจารย์ที่ท้าย
ไม่รู้สิ
มันมันตีได้สองอย่างเลย
นับสงเคราะห์ไม่ได้แล้วโอสิบมานาหนึ่งสิบเอ็ดธาตุได้ละหนึ่งได้สิบเจ็ดโอสี่บวกเจ็ด ต่อไปบทนิเทศคือสรายตนะ สาวลีคือนามรูปปัจจยาสรายตนังอันนี้กวงเห็นชัดอยู่ สรายตนะมันได้แก่จิตแปดเก้า สสาทรูปห้าได้ขันธ์สองสสาทรูปห้าเป็นรูปขันธ์จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์ปสาทรูปห้าได้ห้าอายตนะตั้งแต่จักขายตนะจนถึงกายายตนะจิตแปดเก้าเป็นมนายตนะรวมได้ได้หก ธาตุได้สิบสอง ในปสาทรูปห้าได้ห้าธาตุจักขุธาตุจนถึงกายธาตุจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดเทศได้นะบอกให้ท่องสุดคูณไม่สองสองคูณหกเป็นสิบสอง
สองหกสิบสอง
นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร อายตนะ ไม่ได้หกอันนี้ได้จากขาจนถึงกายาอันนี้ก็ต้องได้ไม่ได้รูปาจนถึงโผฏฐาแล้วก็ธรรมา ธาตุเหมือนกันนะรูปธาตุจนถึงโผฏฐธาตุแล้วก็ธรรมธาตุ
แก้ไขกายินทริยัง